เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมสร้อยคอถึงมีตะขอที่แตกต่างกันนะคะ หลายๆคนที่ต้องการที่จะไปเลือกใส่หรือว่าอาจจะทำเป็นสร้อยคอของตัวเองนะคะ เราจะเลือกแบบไหนนะคะ วันนี้เคก็ไปศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เอาคำตอบมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ค่ะ เลือกมาให้ สาม แบบ สาม สไตล์นะคะ เราจะมาดูกันว่าแบบที่นิยมแบบนี้เนี่ยสามแบบเนี่ยจะมีความแตกต่างกันยังไงค่ะในคลิปนี้สำหรับตะขอแบบแรกเป็นอะไรที่นิยมในงานจิวเวลรี่มากๆนะคะ แบบที่สองนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นแบบกลมแล้วกันค่ะ ส่วนแบบที่สามนะคะ เค้กจะเรียกว่าเป็นแบบ S นะคะ จะเห็นมากในร้านทองนั่นเองสำหรับแบบแรกเลยเหมาะกับงานจิวเวลรี่ เพราะว่าจะเป็นลักษณะแข็งค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้กับทอง สิบแปดเค ทอง สิบสี่เค ค่ะ ก็จะไม่บิดผิดรูปได้ง่าย แล้วก็นิยมใช้กับสร้อยที่มีลักษณะห่วงใหญ่หรือว่าเส้นใหญ่นิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวตะขอเนี่ยจะค่อนข้างกว้าง ส่วนแบบนี้นะคะ สังเกตว่าเขาจะมีเส้นเล็กๆอยู่บริเวณตรงกลางเห็นไหมคะ ก็เหมาะกับสร้อยจี้ที่เป็นแบบสไตล์มินิมอลแล้วก็เป็นลักษณะทอง สิบแปดเค สิบสี่เค แบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะงาน brass ชุบ ส่วนตัวเรือนที่เป็นทองหรือว่าเงินค่ะ อาจจะนิยมใช้แบบนี้ได้เช่นกัน เพราะว่าจะมีลักษณะนิ่มสามารถบิดได้ไปตามรูปนะคะ แต่ข้อเสียนะคะก็อาจจะทำให้หลุดหล่นหายได้ง่ายค่ะ เพราะว่าเขาจะมีลักษณะนิ่มแล้วก็ง้างออกได้ง่าย ก็จำเป็นที่จะต้องระวัง แต่ว่าเหมาะกับตัวเรือนที่เป็นงานทองคำแท้ในตู้แดงนั่นเอง สามแบบสามสไตล์อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนนิยมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ